สวัสดีค่ะครูแต้วนะคะ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องการคูณจำนวนคละกับจำนวนคละค่ะ เรามาดูความหมายกันเลยค่ะ การคูณจำนวนคละกับจำนวนคละ ให้เขียนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะ แล้วคูณกัน เช่นเดียวกับการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ1เศษ3ส่วน5คูณกับ3เศษ1ส่วน3วิธีทำนะคะ ลอกโจทย์1ครั้งเหมือนเดิม เราจะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูตัวอย่างเลย จำนวนคละจำนวนแรกนะคะ1เศษ3ส่วน5เราจะเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินทำได้โดยนะคะ ตัวส่วนคือเลข5นะคะ ส่วนคูณจำนวนนับ คือเลข1นะคะ คูณ1แล้วบวกด้วยตัวเศษค่ะ คือเลข3แล้วส่วนคงเดิมคือส่วน5นะคะ ต่อไปใส่เครื่องหมายคูณค่ะ ใส่เครื่องหมายคูณ แล้วเปลี่ยน3เศษ1ส่วน3ให้เป็นเศษเกินนะคะ ส่วนค่ะคือเลข3คูณจำนวนนับคือเลข3แล้วบวกด้วยเศษคือเลข1ส่วนคงเดิมค่ะคือ3ต่อไปบรรทัดที่2เรามาทำการคูณและบวกให้เรียบร้อยนะคะทำในวงเล็บก่อน5คูณ1ค่ะ5 1 5บวกอีก3ค่ะ8นะคะ ส่วนด้วย5คูณจำนวนหลังนะคะในวงเล็บ3คูณ3ค่ะ3 3 9นะคะ บวกอีก1ค่ะเป็น10นะคะ ส่วน3กลายเป็นเศษส่วนคูณเศษส่วนแล้วนะคะ ก็เอาเศษคูณเศษส่วนด้วยส่วนคูณส่วน จะได้ว่า8คูณ10ส่วนด้วย5คูณ3นะคะ ต่อนะคะ เหมือนเดิมค่ะ8คูณ10ส่วนด้วย5คูณ3ต่อไปเราทำการจับคู่นะคะ ว่ามีคู่ไหนบ้างที่หารได้นะคะ คู่แรกคือ5กับ10นะคะ ท่องสูตรคูณแม่5 5อะ5คูณอะไรได้5คะ5 1 5นะคะ และ5คูณอะไรได้10คะ 5 2 10 นะคะ ใส่ 2 แบบนี้ มีอีกไหมคะ 8 กับ 3 ไม่มีอะไรหารได้นะคะ ก็ทำการคูณเลยค่ะ 8 คูณ 2 ส่วนด้วย 1 คูณ 3 นะคะ ทำการคูณให้เรียบร้อย เศษค่ะ 8 2 16 ตัวส่วน 3 1 3 จะได้เศษ 16 ส่วน 3 ค่ะ แต่เป็นเศษเกินนั่นเองค่ะ เราต้องเอาไปตั้งหารนะคะ โดย 16 เป็นตัวตั้ง หารด้วย 3 ค่ะ 3 คูณอะไรได้ 1 มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ใส่ 0 ค่ะ กลายเป็น 16 นะคะ 3 คูณอะไรไม่เกิน 16 เราไปท่องสูตรคูณพร้อมกันเลยค่ะ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 18 เกิน 16 นะคะ เราต้องถอยหลังไป 1 ค่ะ เป็น 3 5 15 ใส่ 5 ด้านบนแล้วใส่ 15 ด้านล่างนะคะ ใส่ให้ตรงหลัก ทำการลบกันค่ะ 16 ลบ 15 เหลือ 1 นะคะ เรามาทำการตอบเป็นจำนวนคละพร้อมกันเลย 5 ก่อนนะคะ คือที่เราหารได้ด้านบนนะคะ เอา 5 มาใส่ก่อน แล้วตามด้วยเศษค่ะ เศษคือเลข 1 นะคะ ส่วน 3 ค่ะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้เศษ 16 ส่วน 3 จะเท่ากับ 5 เศษ 1 ส่วน 3 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ 3 เศษ 1 ส่วน 2 คูณ 2 เศษ 2 ส่วน 5 นะคะ วิธีทำเหมือนเดิม ลอกโจทย์ 1 ครั้งเหมือนเดิมค่ะ เรามาทำการเปลี่ยนจำนวนคละ 3 เศษ 1 ส่วน 2 ให้เป็นเศษเกินพร้อมกันเลยค่ะ ตัวส่วนค่ะคือเลข 2 นะคะ คูณจำนวนนับเลข 3 ค่ะ คูณ 3 บวกด้วยเศษคือเลข 1 นะคะ ส่วน 2 เหมือนเดิม ต่อไปคูณค่ะ เราก็มาเปลี่ยน 2 เศษ 2 ส่วน 5 นะคะ ให้เป็นเศษเกิน ก็คือ ส่วนคือเลข 5 นะคะ คูณจำนวนนับเลข 2 ค่ะ คูณ 2 บวกด้วยตัวเศษค่ะ คือเลข 2 นะคะ แบบนี้ ส่วน 5 เหมือนเดิมค่ะ บรรทัดที่ 2 ทำการคูณให้เรียบร้อย ในวงเล็บค่ะ 2 คูณ 3 2 3 6 นะคะ แล้วบวก 1 เป็น 7 ค่ะ ส่วน 2 คูณ ทำในวงเล็บค่ะ 5 คูณ 2 ค่ะ 5 2 10 บวกอีก 2 เป็น 12 นะคะ ส่วนด้วย 5 ค่ะ คูณให้เรียบร้อยก่อนนะคะ 7 คูณ 12 ส่วนด้วย 2 คูณ 5 นะคะ ต่อนะคะ 7 คูณ 12 ส่วนด้วย 2 คูณ 5 ทำการจับคู่ค่ะ มีคู่ไหนเอ่ย 2 กับ 12 นั่นเองนะคะ ท่องสูตรคูณแม่ 2 ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 2 คูณอะไรได้ 2 คะ 2 1 2 ต่อไป 2 คูณอะไรได้ 12 นะคะ ท่องไปพร้อมกันเลยค่ะ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 10 2 6 12 นะคะ ใส่ 6 นะคะ แบบนี้ ต่อไปทำการคูณที่เหลือค่ะ จะเหลือ 7 คูณ 6 ค่ะ ส่วนด้วย 1 คูณ 5 นะคะ ท่องสูตรคูณพร้อมกันเลย 7 คูณ 6 ค่ะ 7 6 42 ส่วนด้วย 5 นะคะ เป็นเศษเกินอีกแล้วค่ะ เราต้องทำการตั้งหารนะคะ โดย 42 เป็นตัวตั้งแล้วหารด้วย 5 นะคะ ท่องแม่ 5 เลยค่ะ 5 คูณอะไรได้ไม่เกิน 4 คะ ไม่มีนะคะ ก็คือ 5 ใส่ 0 ไปเลย กลายเป็น 42 ค่ะ 5 คูณอะไรไม่เกิน 42 คะ ท่องสูตรคูณพร้อมกันค่ะ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 45 เกินใช่ไหมคะ ก็ถอยหลังไปค่ะ เป็น 5 8 40 ใส่ 8 ด้านบน แล้วใส่ 40 ด้านล่างให้ตรงกับ 42 นะคะ ทำการลบกันค่ะ 42 ลบ 40 จะเหลือ 2 นะคะ ค่ะ ทำการตอบพร้อมๆกันค่ะ 8 นะคะ จำนวนนับอยู่ด้านบนนะคะ แล้วเศษค่ะ คือเลข 2 ส่วน 5 ค่ะ คงเดิม เพราะฉะนั้นเศษ 42 ส่วน 5 จะเท่ากับ 8 เศษ 2 ส่วน 5 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ 3 เศษ 3 ส่วน 7 คูณกับ 2 เศษ 5 ส่วน 6 นะคะ วิธีทำลอกโจทย์ 1 ครั้ง มาเปลี่ยนจำนวนแรกนะคะ 3 เศษ 3 ส่วน 7 ค่ะ ตัวส่วนคือเลข 7 นะคะ คูณจำนวนนับ คูณด้วย 3 บวกด้วยเศษ บวกด้วย 3 เหมือนเดิม ส่วน 7 ค่ะ คูณจำนวนที่ 2 นะคะ 2 เศษ 5 ส่วน 6 ตัวส่วนคือเลข 6 นะคะ 6 คูณจำนวนนับ คูณ 2 นะคะ บวกด้วยเศษค่ะ บวก 5 นะคะ ส่วน 6 ค่ะ บรรทัดที่ 2 ทำการคูณและบวกให้เรียบร้อยค่ะ ในวงเล็บค่ะ 7 คูณ 3 7 3 21 นะคะ บวกอีก 3 ค่ะ ได้ 24 ส่วน 7 นะคะ คูณในวงเล็บค่ะ 6 คูณ 2 6 2 12 นะคะ บวก 5 17 นะคะ ส่วน 6 ค่ะ ก็ 24 คูณ 17 ส่วนด้วย 7 คูณ 6 นะคะ ต่อนะคะ 24 คูณ 17 ส่วนด้วย 7 คูณ 6 จับคู่ค่ะ มีอะไรที่จับคู่กันได้คะ เลข 6 กับ 24 นะคะ ทำการท่องสูตรคูณแม่ 6 ไปพร้อมๆกันค่ะ 6 คูณอะไรได้ 6 คะ 6 1 6 ต่อไป 6 คูณอะไรได้ 24 ท่องสูตรคูณพร้อมกันเลยค่ะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 ค่ะ ได้ 4 หมดแล้วนะคะ แล้วก็ทำการคูณค่ะ เหลือ 4 คูณ 17 ส่วนด้วย 7 คูณ 1 นะคะ เท่ากับ 14 คูณ 7 เท่ากับเศษ 68 ส่วน 7 นะคะ เป็นเศษเกินอีกแล้ว ทำการตั้งหารค่ะ 68 เป็นตัวตั้ง หารด้วย 7 นะคะ 7 คูณอะไรได้ไม่เกิน 6 มีไหมคะ ไม่มี ใส่ 0 นะคะ กลายเป็น 68 7 คูณอะไรไม่เกิน 68 ท่องสูตรคูณพร้อมกันเลยค่ะ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 เพราะฉะนั้นได้ 9 แล้วค่ะ ใส่ 9 ด้านบนแล้วใส่ 63 ด้านล่างนะคะ ลบกันค่ะ 68 ลบ 63 จะเหลือ 5 นะคะ เรามาใส่เป็นจำนวนคละไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จำนวนนับคือเลข 9 นะคะ ด้านบน แล้วใส่ตัวเศษค่ะ เลข 5 เศษ 5 ส่วนด้วย 7 นะคะ เพราะฉะนั้นเศษ 68 ส่วน 7 จะเท่ากับ 9 เศษ 5 ส่วน 7 นะคะ ค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ เรื่องการคูณเศษส่วนหน้า 42 นะคะ ข้อ 1 กับข้อ 2 โดยทำลงในสมุดนะคะ วิธีทำตามตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ทั้ง 3 ตัวอย่างนั้นเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเป็นการคูณจำนวนคละค่อนข้างยากนิดนึงนะคะเขาเรียกว่าขั้นตอนการหามันค่อนข้างยาวหน่อย แต่ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ค่ะ สู้ๆนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนักเรียนสามารถสอบถามในไลน์กลุ่มได้นะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ